ขวัญกับกลุ่มเพื่อนอีก4คนเดินทางมาต่างจังหวัดเพื่อทำงานของมหาวิทยาลัย เพื่อนขวัญทั้ง4คนเป็นแฟนกันคือคู่นัดกับโจ้และคู่เนยกับเอกทั้ง5คนได้เดินทางมาพักยังโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งหมดแบ่งห้องกันทั้ง3ห้องโดยที่จะนอนเป็นคู่ส่วนขวัญนอนคนเดียวแต่ขวัญเป็นคนที่ขี้กลัวมากจึงบอกเพื่อนว่าไม่กอไล อานอนคนเดียวขอไปนอนรวมด้วยแล้วกันสุดท้ายก็ตกลงคืนห้องไปและย้ายไปนอนกับคู่นัดกับโจ้โดยที่โจ้เสียสละนอนพื้นและให้ขวัญกับนัดนอนบนเตียง จุดกลางดึกคืนนั้นขวัญนอนไม่ค่อยหลับเพราะเสียงแอร์ค่อนข้างดังเนื่องจากเป็นแอร์เก่าๆสักพักขวัญได้ยินเสียงลูกปิดประตูหมุนช้าๆและเปิดออกจากนั้นมีเสียงเหมือนเครื่องดนตรีไทยเล่นอยู่เบาๆมาจากนอกห้องและหายไปและค่อยๆดังขึ้นอีกขวัญตัวแข็งไม่กล้าลืมตาหรือขยับตัวไปไหนเลย เมื่อเสียงเงียบลองอขวัญตัดสินใจพลิกตัวเพื่อหันไปเรียกนัทที่นอนข้างๆแต่สิ่งที่ขวัญเห็นคือนัทที่หน้าซีดและไม่มีแววตายืนฟ้อนรำอยู่ที่ปลายเตียง Story by SIMPHAI เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากครูหมี่เกี๊ยว จุดหมี่เกี๊ยวเคยรับงานพริตตี้และต้องมีออกเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเพื่อเป็นการประหยัดค่าโรงแรม organizer ส่วนมากจะใช้วิธีเดินทางหัวค่ำไปหลับในรถเอาถึงเช้าอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวก็เริ่มงานได้เลยขากลับก็เช่นเดียวกันเข้าโรงแรมแพ็คของขึ้นมาหลับบนรถถึงกรุงเทพเช้าพอดี จุดครั้งที่เกิดเรื่องตอนนั้นเดินทางกลับจากภูเก็ตด้วยรถตู้เรานั่งหลังคนขับและแง้มม่านไว้ เวลาประมาณ 3:00 กว่าทุกคนกำลังหลับสนิทจู่ๆรถก็หยุดกระทันหันทุกคนตกใจตื่นกันหมดแต่คนขับรถออกรถอย่างเร็วบางคนตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แกไม่ยอมตอบและเหยียบเร็วมากประมาณ150ได้หลังจากนั้นทุกคนในรถก็กรี๊ดกันสนั่นแล้วชี้มาทางหน้าต่างข้างที่เราเปิดม่านทิ้งไว้น้องพริตตี้บางคนกอดกันร้องไห้แบบเสียสติเราก็หันไปมองนะแต่ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆที่คนขับรถขับมาจนเกือบสว่างรีบเลี้ยวเข้าวัดเลยทุกคนลงไปไหว้พระรดน้ำมนต์กันใหญ่เราก็ตามลงไปแบบงงๆถามใครก็ไม่มีใครตอบ หลายเดือนต่อมาได้มีโอกาสสวนมาทำงานกับน้องพริตตี้หนึ่งในทริปภูเก็ตครั้งนั้นเลยถามว่าเห็นอะไรกัน จุดน้องเล่าว่าหลังจากรถเบรกหัวทิ่มก็สะดุ้งตื่นแต่พอพี่คนขับกระชากตัวออกรถอย่างเร็วมากสัญชาตญาณมันทำให้ต้องมองออกไปข้างนอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่น้องเห็นคือชายแก่เสื้อผ้ามอมแมมสกปรกวิ่งอยู่ข้างรถวิ่งแบบไม่เหนื่อยและใช้มือนึงทาบกระจกตรงที่เราเปิดม่านไว้ จุดเราบอกก็แค่คนบ้าวิ่งตามรถมั้งน้องมันน้ำตาคลอเบ้าและบอกว่าพี่ รถมันวิ่งเกือบ160เลยนะลืมไปแล้วหอรอ Story by มิเกล คุณหมีเกี๊ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงชื่อปลา ซึ่งปลาแต่งงานมา2 ปีและตั้งท้องได้5 เดือนแล้วปลามีสามีเป็นนักธุรกิจที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ปลากับสามีจึงไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ ปลาเริ่มรู้สึกว่าพักหลังมานี้ตนเองกลัวการนอนหลับ เพราะทุกครั้งที่นอนหลับจะรู้สึกเหมือนมีคนมาอยู่ในห้องด้วยเสมอ ปลาต้องแอบกินยานอนหลับเป็นประจำทุกครั้งที่เธอต้องนอนคนเดียว ปลาเล่าให้สามีฟังสามีปลาได้แต่แนะนำให้ปลาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ศพไม่มีญาติ ซึ่งปลาก็ทำตามและก็รู้สึกดีขึ้น วันหนึ่งปลาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับสามีของเธอเป็นเวลา2 คืนและในงานเลี้ยงที่โรงแรมในคืนแรกนั้น ปลาขอตัวกลับขึ้นห้องมาก่อนเพราะรู้สึกปวดหัว ปลาล้มตัวนอนหลับไปบนเตียงสักพักใหญ่ปลาได้ยินเสียงคนพูดกระซิบเบาๆทั้งเสียงผู้ชายผู้หญิงและเด็กเสียงนั้นก้องอยู่รอบตัวและปลาลืมตาขึ้นมา จุดสิ่งที่ปลาเห็นคือเงาดำทะมึนคล้ายร่างคนนับสิบยืนล้อมเตียงเธออยู่ ปลาตกใจมากจนสลบไป หลังจากนั้นปลาได้ไปหาหมอด้านไสยศาสตร์และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหมอท่านนั้นหัวเราะเบาๆและบอกกับปลาว่า จุดเพราะว่ากำลังท้องไงพวกผีไม่มีญาติเลยตามมาอยากจะมาเกิด Story by SINTHAI Inspired by คนเห็นผีสองชายและอิมเพิ่งคบกันทั้งคู่กำลังจะเข้าปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตชายตัดสินใจออกจากบ้านมาเช่าหอพักติดกับมหาวิทยาลัยทั้งที่บ้านชายก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนักเพื่อจะได้อยู่กับอิมที่ย้ายมาจากเชียงใหม่ ชายเป็นคนที่หวงอิมมากแต่อิมก็ไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเช่นกันและถึงแม้จะเรียนคนละคณะกันแต่ทุกวันหลังเลิกเรียนทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่หอพัก ทุกๆคืนอิมจะบอกกับชายและพูดกับชายเสมอว่าอยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันนะ จุดเช้าวันหนึ่งกลางเทอมสองช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆทำให้อิมไม่สบายชายออกไปซื้อยาให้อิมแต่ชายก็ไม่กลับมาอีกเลยเสียงโทรศัพท์อิมดังขึ้นเป็นเบอร์ชายโทรเข้าแต่เสียงนั้นกลับเป็นคนอื่นและบอกกับอิมว่าน้องผู้ชายคนนี้ถูกรถชนตายแล้ว จุดทุกอย่างกระทันหันมากอิมได้แต่อึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน หลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งนั้นอิมก็ได้ย้ายห้องไปอยู่ห้องอื่น1 เดือนผ่านไปอิมเริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมาอยู่คนเดียวในห้อง จะรู้สึกเหมือนมีคนเรียกชื่อคล้ายหูแว่วตลอดเวลาจนคืนหนึ่งอิมเปิดทีวีและเผลอหลับไปพอรู้สึกตัวกลางดึกเพราะทีวีซ่าเนื่องจากหมดผังรายการอิมจึงลุกขึ้นมาหยิบรีโมทกดปิดทีวีจอทีวีสีดำเงาสะท้อนให้เห็นห้องและตัวเองและเมื่ออิมเพ่งดีๆอิมเห็นเงาของชายที่กำลังร้องไห้ซบอยู่ที่ไหล่ จุดพร้อมกับเสียงพูดข้างหูเบาๆปนสะอื้นว่ากว่าจะหาเจอ อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันนะ สตอรี่บี้ซินไทยขีดลายไย at the house นัทและวินเรียนอยู่ชั้นม. 6 ทั้งคู่โรงเรียนรด.และวันมะรืนนี้ก็จะต้องไปเขาชนไก่เพื่อฝึกภาคสนามเป็นเวลา5วัน5คืน วินซึ่งติดธุระด่วนกับทางบ้านจึงได้ทำเรื่องแจ้งขอไม่เดินทางไปพร้อมกับทุกคนในช่วงเช้าแต่จะเดินทางตามไปด้วยตนเองในช่วงเย็นแทน จุดเมื่อถึงวันเดินทางรถออกเดินทางจากกองพันทหารราบที่ 11 เวลา 8 โมงเช้าและไปถึงเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีเวลาเที่ยงกว่าๆซึ่งนัดและเพื่อนๆร่วมชั้นทั้งหมดก็ต้องจัดข้าวของ และทำการฝึกในทันทีใครที่เคยมาฝึกจะรู้ดีว่าทั้งร้อนและทั้งฝุ่นเยอะมากเมื่อการฝึกต่างๆผ่านไปจนถึงช่วงทานอาหารเย็นนัดซึ่งเป็นเบลอได้งานใหม่เป็นพนักงานฝ่ายการตลาดและอีเวนต์ของบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองเป็นธุรกิจเล็กๆที่เปิดกิจการมาหลายสิบปีแล้วออฟฟิศของเบลอยู่ที่ชั้น 27 การจะขึ้นลงลิฟต์ของตึกนี้จะต้องใช้บัตรพนักงานก่อนแล้วจึงกดชั้นเท่านั้น จุดวันที่เกิดเรื่องเป็นวันที่บริษัทต้องไปออกบูธขายของเป็นเวลา3วันเมื่อจบงานในแต่ละวันก็จะต้องมีการขนของกลับมาไว้ที่ออฟฟิศ หลังจบงานวันสุดท้ายขององค์การออกบูธเบลกับเพื่อนเพื่อนแวะกินข้าวกันจนดึกและทั้งหมดก็ได้กลับมาเก็บของจากการจัดงานที่ออฟฟิศเหมือนทุกวันเมื่อเก็บของเรียบร้อยประมาณเที่ยงคืนทุกคนก็ลงลิฟต์กลับพร้อมกันระหว่างลิฟต์กำลังลงมาได้ไม่กี่ชั้นเบลนึกขึ้นได้ว่าวางกุญแจรถไว้บนโต๊ะเบลจึงกดชั้น 18 เพื่อเปลี่ยนลิฟต์กลับไปเอากุญแจและบอกเพื่อนว่าให้กลับกันก่อนเลย เมื่อได้กุญแจแล้วเบลก็กดลิฟต์ลงเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกด้านในมีคนผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งลงมาด้วยเบลเข้ามากดชั้นหนึ่งโดยที่ปุ่มชั้น 18 ก็ติดอยู่เช่นกันเมื่อลิฟต์ลงมาถึงชั้น 18 ประตูเปิดออกเบลก็กดปุ่มเปิดค้างไว้เพื่อให้ชายคนนั้นออกแต่ชายคนนั้นก็ไม่เห็นเดินออกไปเบลจึงหันไปสิ่งที่เบลเห็นคือ จุดลิฟต์ว่างเปล่าเมื่อลงมาถึงชั้นหนึ่งด้วยความช็อกคอเบลไม่เห็นใครนอกจากยามเฝ้าตึกเบลรีบเล่าเรื่องนี้ให้ยามด้านล่างฟัง ยามจึงบอกให้เบลฟังว่าเมื่อหลายปีมาแล้วมีเจ้าของบริษัทหนึ่งในตึกนี้แกเป็นหนี้ท่วมหัวคืนหนึ่งแกลงลิฟต์มาชั้น 18 แล้วก็กระโดดตึกลงมาตายเวลาประมาณนี้เลยล่ะ บางคนที่นี่ก็เคยเล่าว่าเวลาลงลิฟต์มาดึกๆกดชั้นหนึ่งอยู่ๆไฟปุ่มชั้น 18 ก็ติดทั้งที่ไม่มีใครในลิฟต์เลย Story by Queen Bee คุณเบลแค่หอวัดใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้เริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นลมหน้าซีดเพื่อนที่เห็นเลยไปแจ้งครูฝึกทำให้นัทต้องถูกแยกไปพักที่ห้องพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้น คืนนั้นทุกคนกางเต็นท์นอนในสนามส่วนนัทนอนที่ห้องพยาบาลโดยที่ข้างเตียงนัทคือเพื่อนจากอีกโรงเรียนหนึ่งที่ป่วยจากการฝึกเช่นกัน เวลาประมาณ5 ทุ่มนัดตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำข้างห้องพยาบาล ซึ่งห้องน้ำตรงนี้มีอยู่ห้องเดียว และมีคนกำลังเข้าอยู่นัดรอสักพักประตูก็เปิดออกเป็นวินเดินออกมานัดทักทายวินที่เพิ่งเดินทางตามมาถึง และบอกว่ากูสบายเลยได้นอนเตียงวินก็หัวเราะตอบและบอกว่ากูมาถึงสักพักแล้วข้างนอกนี่มืดและเงียบมากเลยว่ะ จุดจากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันไป นัดเดินกลับมาที่เตียงเพื่อนข้างเตียงเข้ามากระซิบถามนัดว่าเมื่อกี้นายคุยอยู่กับใครนัดบอกว่าเพื่อนสนิทเราเองมันติดธุระเพิ่งตามมาถึง เพื่อนข้างเตียงนัดสีหน้าเปลี่ยนทันทีก่อนจะพูดขึ้นว่าทำไมเพื่อนเลือดเต็มตัวอย่างนั้นล่ะ Story by นัทมาตาดิโอคุณนัท